กระทรวงศึกษาธิการจัดโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในหลักสูตรการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรมในการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการครับ นายชาญวิทย์ ทัพสุพรรณผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาหลักสูตรการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรมในการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการรุ่นที่สอง ณ อาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชา วัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐม โดยโครงการดังกล่าวเป็นการดำเนินงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ในการจัดส่งผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมอบรม และมอบหมายให้สถาบันพัฒนาครู คณาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา เป็นผู้จัดการอบรมในครั้งนี้ โดยได้เชิญดอกเตอร์อาจองค์ชุมสาย ณ อยุธยา ผู้บริหารสูงสุดของโรงเรียนสัตยาไสยจังหวัดลพบุรีเป็นวิทยากร และในการจัดอบรมครั้งนี้แบ่งเป็นสองระยะคือ ระยะที่หนึ่งจำนวน สิบ รุ่น รุ่นละ หนึ่งพัน คน
ยังไงมันก็เป็นกฎหมาย แล้วก็ไม่มีการลบล้างอะไร แล้วก็ยังไม่มาตราหกนะครับ อันนี้พูดถึงความมุ่งหมายและหลักการของการศึกษานี่ตอนนี้ก็
ก็
เราก็เตือนแล้วก็ซ้อมกันเยอะแล้วนะครับ
เป็นนโยบายของ
ว่าอาจจะเกิดสึนามิเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเราก็ต้องระมัดระวังแต่พม่าเนี่ยเตือนตลอดเวลาครับแค่ยังไม่เยอะแต่ก็
ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะฮะท่านพลเอก ณรงค์วิทย์ปัทยาศัย นะฮะที่ท่านได้มอบหมายให้ท่าน ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
รุนแรงนะครับแผ่นดินไหวที่นั่นเนี่ย
นำแนวทางเรื่องค่านิยมสมการซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล
นะฮะ แปดริกเตอร์ อะไรอย่างเงี้ยบ่อยครั้งมาก
นะฮะที่ท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ของเราเนี่ยมากกว่าหกริกเตอร์กว่านะครับล่าสุดก็
ได้มอบหมายให้ทุกหน่วยงานได้ไปทำ
หกจุดสองหกจุดหกจุดสาม
เพราะฉะนั้นโครงการบูรณาการ
ริกเตอร์แถวเชียงราย
ในเรื่องการเรียนการสอน
แต่โดยปกติเขาจะไม่เกินหกหรอกครับนะฮะเพราะว่าของเราไม่ได้อยู่ตรงรอยต่อของเปลือกโลก
เชิงคุณธรรมจริยธรรมที่นำค่านิยมสมการของกระทรวงเนี่ย ปฏิบัติครั้งนี้ ท่านปลัดเองท่านก็มอบหมายให้
แต่พม่าอยู่ตรงรอยต่อพอดีครับ
สถาบันพัฒนาผู้บริหารการศึกษาเนี่ย
ชนกันเลย
ดำเนินการโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะ
แล้วก็เปลือกโลกอินเดีย
ให้ครู นะฮะโดยเฉพาะวันนี้เนี่ย
ออสเตรเลียนะครับเป็นเปลือกโลกอันเดียวกันเนี่ยวิ่งเข้ามาชนครับเวลา
ในรุ่นในรุ่นต่างๆที่กระทรวงศึกษาธิการจัดช่วงนี้ก็คือครูสังกัดสปท
เคลื่อนไหวที่มันเคลื่อนไหวกันเนี่ยก็เพราะว่า
สังกัดกศนสังกัดสช
ภาวะโลกร้อน
สามหน่วยเนี่ย เข้ามาก่อน
ปัญหาในโลกของเรานะครับ
นะฮะโดย
น้ำแข็งละลาย
โดยเชิญวิทยากร
น้ำไหลลงไปสู่มหาสมุทร
นะก็คือท่านอาจารย์อาจองค์
มหาสมุทรน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ชุมสายยาซึ่งเป็น ผู้สำเร็จในการที่คิดค้นวิเคราะห์ในเรื่องการบริการคุณธรรมจริยธรรมไปสู่การจัดเรียนรู้ผู้เรียนเนี่ยมาเป็นวิทยากร
ในขณะที่ภูเขาหิมาลัยน้ำแข็งน้อยลง น้ำหนักน้อยลงน้อยลงน้อยลง โลกของเรา
เพราะฉะนั้น
เริ่มขาดสมดุล
วัตถุประสงค์เรื่องนี้
พอขาดสมดุลเกิดโลกตะเวนเคลื่อนไหวกันนะครับอันนี้เปลือกโลก
จะทำอย่างไรที่ให้ครูมีความรู้ความเข้าใจ นำเรื่องเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติจริงๆซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะมี
ของมหาสมุทรแปซิฟิกเคลื่อนไหวไปทางทิศตะวันตกครับ
กระบวนการเพียงแต่ว่าไปสอดแทรกในการเรียนการสอนแต่ครู
วิ่งเข้ามาตรง
ยังไม่ได้คิดวิเคราะห์ว่าจะจัดตรงนี้
นี่โอ้โหอันตรายที่สุดก็คือญี่ปุ่นนะครับ
ให้เด็กปฏิบัติจริงได้อย่างไรเพราะฉะนั้น
แผ่นดินไหวมากที่สุดฟิลิปปินส์นะลงมาทางนี้
ในในในแต่ละรุ่นเนี่ย ก็จะได้รับแนวคิด จากประสบการณ์ตรงของท่านอาจารย์อาจองค์
นะฮะแล้วก็ มาถึงอินโดนีเซียหมู่เกาะฟีจีหมู่เกาะอะไรทั้งหลายแล้วก็ลงมาถึงนี่ครับ
นะฮะเพราะนั้นก็ ถือว่า กระทรวงศึกษาธิการโดยท่านปลัด กระทรวงเนี่ยท่านดรสุธีวงศ์สมานเนี่ยท่านได้ ดำเนินการเรื่องนี้
นิวซีแลนด์นะครับ
ระยะแรกเนี่ยสิบรุ่นก่อน
คนไทยเราไปเสียชีวิตที่นั่นเป็นพยาบาลข้างล่างตรงนู้น
นะฮะรุ่นละพันคน เพราะนั้นก็คาดหวังว่าครูกศนครูสพท
นะ แผ่นดินไหวหนักมาก
แล้วก็ครูสช
เพราะเปลือกโลก
ก็จะนำเอา
แปซิฟิกเพลทอันนี้เคลื่อนไหวมาทางทิศตะวันตก
นโยบายค่านิยมสองประการเนี่ยไปบูรณาการการจัดการเรียนการสอน
นะฮะ
ได้อย่างมีสภาพนักเรียนปฏิบัติได้จริง
ลงกันเลยครับ
แล้วก็เป็นคนดีนะฮะตามความคาดหวังของรัฐบาลแล้วก็
ประเทศญี่ปุ่น โอ้โห ประเทศญี่ปุ่นอยู่ข้างบนนะฮะเพราะว่าอยู่เหนือทะเล
ของกระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะ คุณลักษณะประสงค์ของเด็กไทยในอนาคต
แต่ด้านข้างตรงนี้เป็นทะเลมหาสมุทร
ก็จะเกิดขึ้นตามโครงการนี้
ด้านดรอาจองค์ชุมสายณอยุธยาวิทยากรการอบรมโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาได้กล่าวว่า ครูคือแม่พิมพ์ของชาติหมายความว่าเราต้องการให้เด็กของเราเป็นอย่างไรเราก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ก็ต้องขอบพระคุณทุกฝ่ายชอ นะฮะและที่ ที่สำคัญก็
ครับ ที่มาในวันนี้เนี่ย ก็มีความตั้งใจที่จะให้ครูทุกคน ได้เป็นต้นแบบ ของการเรียนการสอนที่ดี นะฮะครูคือแม่พิมพ์ของชาติ หมายความว่าเราต้องการให้ เด็กของเราเป็นอย่างไรเราก็ต้องเป็นอย่างนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราปรารถนาก็คือให้ครูทุกคนปฏิบัติในชีวิตของเขานะครับเกี่ยวกับ คุณธรรมสิบสองประการที่เรารับมาเพื่อมาใช้ในโรงเรียนนะครับ ครูจะต้องเป็นต้นแบบเพราะฉะนั้นครูต้องปฏิบัติเองก่อน แล้วก็ให้เขาครูของเราเข้าใจกระบวนการเรียนรู้ว่าเราจะสอนเด็กอย่างไรถึงจะได้ผลดีที่สุด นะฮะแล้วก็การฝึกจิตใจยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นโดยการฝึกสมาธิไปด้วยนะครับและครูก็ต้องมีความรักความเมตตาตลอดเวลาอย่าไปดุเด็กอย่าไปตะโกนใส่เด็กอย่าไปลงโทษเด็กแต่เรารู้จักพูดดีๆคุยดีๆด้วยความรักความเมตตานี่ก็คือสิ่งที่เราต้องปฏิบัติและวันนี้ก็คือสิ่งที่ผมสอนคุณครูทุกคนครับ
สำหรับการอบรมในครั้งนี้เป็นการให้ความรู้กับกระบวนการเรียนรู้ของมนุษย์ คุณธรรมนำความรู้และยกตัวอย่างภาพความสำเร็จของการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมจริยธรรม เพื่อจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา
ท่านเองท่านได้รับเชิญ นะจากเยอรมันและที่เพิ่งผ่านมานี่ก็คือ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับได้มาอบรมที่ วัดไร่ขิงนะครับเป็นโครงการ บูรณาการการเรียนการสอนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมใช่ไหมครับก็ สำหรับครูกศนนะครับก็นักเรียนจะเป็นคนเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับจะต้องเป็นคนดีด้วยสำหรับในเรื่องของคนดีนี่ก็ต้องพ่วงกับในเรื่องของค่านิยม สิบสอง ประการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับซึ่งจะทำให้นักเรียน มีทั้ง เขาเรียกอะไรขยันนะครับมีความซื่อสัตย์หรือว่า สะอาดสุภาพ ก็สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นคุณลักษณะของนักศึกษากศนนะครับเพราะว่าจะมุ่งไปในทางของในเรื่อง คนเก่งอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องเน้นในเรื่องของความดีเพราะว่าถ้าเกิดเรามีความดีแล้วเนี่ยก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอย่างเช่นความดีในเรื่องของความขยันนะครับก็ขยันหมั่นเพียรหรือว่า กตัญญูกตเวทีนะครับก็จะเป็นส่วนส่งเสริมให้เกิดการเป็นคนเก่งไปในตัวด้วยนะครับ